มาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูหมูแดงจะพาเด็กๆทำช้างน้อยแสนสวยนะคะ จากอะไรคะ จานกระดาษของเรานี่เอง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ มีจานกระดาษนะคะ เอ่อ จะเป็นกาว อ้าว กาวครูหมูแดงลืมหยิบมา ก็จะเป็นกาวนะคะ หรือเราจะใช้อะไรคะ เทปกาวก็ได้นะคะ เทปกาว กาวสองหน้านะคะ แบบบางนะคะ ไม้บรรทัด กรรไกร การใช้กรรไกรเนี่ย เด็กๆต้องระวังนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เสร็จแล้ว สีน้ำ สีน้ำอันเก่าเด็กๆ ใช้หมดกันหรือยังคะ ตอนที่เราระบายสีปลา เหลือไหมคะ ถ้าเหลือเราเอากลับมาใช้นะคะ อ่า ถ้าเด็กๆสีน้ำหมดแล้ว เราก็จะใช้เป็นสีไม้นะคะ สีไม้นะคะ แล้วก็ดินสอนะคะ อ่ะ คุณครูจะเริ่มเลยนะ ถ้าเราใช้สีน้ำนะคะ เราต้องมีน้ำ พู่กัน จานสี แล้วก็มีจานเล็กๆ พร้อมกับกระดาษ ถ้าที่บ้านไม่มีกระดาษทิชชู่ก็ใช้ผ้านะคะ ใช้ผ้าขี้ริ้วของเราก็ได้นะคะ เอาไว้ซับน้ำซับพู่กันเวลาเราระบายสีน้ำนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆมีจานกระดาษแล้วนะคะ เราก็จะใช้จานกระดาษนะคะ เด็กๆจะสังเกตนะคะ หรือผู้ปกครองสังเกตนะคะ จานกระดาษของเรามันจะมีวงกลมของมันอยู่แล้วนะคะ จะมีวงกลมของมันอยู่แล้ว เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อมาร์กตำแหน่งหรือจุดตำแหน่งไว้นะคะ เราก็จะจุดอยู่ตรงให้มันตรงกันสองทางนะคะ อ่า เราก็จะจุดไว้ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งของกระดาษนะคะ จานกระดาษเรา เราก็จะใช้ไม้บรรทัด อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสังเกตนะคะ จานกระดาษของเรามันจะมีร่อง เห็นไหมคะ มันจะเป็นร่องของกระดาษ เป็นของจานแบบนี้อยู่นะคะ อ่า เราก็จะใช้อะไรคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆยังไม่ชำนาญ ขั้นตอนนี้คุณครูให้เด็กๆ ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เอ่อ คุณครูชำนาญแล้ว คุณครูก็จะใช้กรรไกรดูนะคะ ตามร่องของจานกระดาษนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดเข้าไปจนถึงวงกลมวงหนึ่ง วงนอกของจานกระดาษนะคะ อ่า ตัดไว้ข้างนี้ด้วย อ่ ตัดเข้าไปนะคะอ่าเห็นไหมคะเราก็จะได้มันที่มันขาดอยู่สองอันตามจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันเราจะ ตัดไปตามร่องของกระดาษของจานกระดาษนะคะ อ่าเสร็จหรือยัง อ่ะได้ครบสี่จุดแล้วเห็นไหมคะ ได้ครบสี่จุดแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไป ข้างบนค่ะข้างบนเราจะเอาด้านไหนก็ได้นะคะเพราะเราวางไว้แล้วนะคะด้านไหนก็ได้อ่ะคุณครูจะเอาด้านนี้เป็นด้านบนเด็กสังเกตนะคะว่ามันจะมีเส้นขอบของจานอยู่ตรงนี้นะคะเราจะตัดให้มันโค้งไปตามเส้นขอบของจานนะคะ ถ้าเด็กๆจะตัดเองให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ดินสอนะคะลากเส้นให้นะคะ อ่าถ้าเด็กๆตัดไม่ได้ กลัวไม่สวยหรือยังไงให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะช่วยตัดเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะเสร็จแล้วหนึ่งด้านด้านล่างเหมือนกันค่ะ ด้านล่างเหมือนกันนะคะเราก็จะตัดเหมือนกัน ตัดแล้วนะ คุณแม่ตัดแล้วนะตัดให้มันโค้งไปตาม ร่องที่จานเขาแบ่งไว้นะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะว่าเราได้อะไร หืมอ่าเราได้ กลมๆที่เป็นหน้าของช้างแล้วนะคะ จากนั้นส่วนที่เราตัดออกมาสองชิ้นนะคะกรรไกรเมื่อใช้เสร็จแล้วเก็บให้เรียบร้อยนะคะเก็บให้เรียบร้อยนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาด้านนี้นะคะเห็นไหมคะ มา ดูนะคะเราจะมากะตำแหน่งกัน เอาใช้เป็นงวงของช้างนะคะเราจะมาติดใส่ตรงนี้ อ่าเด็กๆมองภาพออกแล้วใช่ไหม ถ้าใครอยากได้งวงยาวๆก็ใช้สองชิ้นที่เราต่อกันเนี่ยมาต่ออย่างนี้ได้นะคะอ่าคุณครูหมูแดงไม่ได้หยิบกาวลงมาเด็กๆถ้ามีกาวเด็กๆใช้กาวเลยนะถ้าไม่ได้ใช้กาวเทปกาวบางนี้นะคะกาวสองหน้าบางเราใช้มือตัดได้นะคะไม่ต้องใช้กรรไกร แปะด้านหลังนะคะแปะด้านหลัง อ่า แปะเสร็จแล้วก็แกะอีกด้านหนึ่งออกมา เสร็จแล้วก็เอามาวางในตำแหน่งที่เราอยากให้ งวงช้างอยู่ อ่าวางตำแหน่งตรงนี้ให้สวยนะคะแล้วค่อยกดลง กดเสร็จแล้วติดหรือยังติดแล้วนะคะมองเห็นเป็นช้างน้อยหรือยังคะมองเห็นเป็นช้างน้อยแบบนี้หรือยัง อ่ะเห็นแล้วนะคะอ่ะมาดูต่อนะว่าคุณแม่จะทำยังไง เราจะใช้อุ้ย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  รีบไปหน่อยนึงดินสอนะคะเพราะเรายังไม่ชำนาญนะคะใช้ดินสอนะ วาดอะไรคะ วาดคิ้ว วาดคิ้วเห็นไหมคะเสร็จแล้วก็ใช้ดินสอทำวงรีให้มันเป็นตาของช้าง ทำวงรี ตาต้องมีสองข้างเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็มาทำครึ่งวงรี เพื่อที่จะทำตาชั้นในของช้าง ทำไว้สักสองชั้นนะคะเด็กๆ อ่า เห็นไหมคะ เสร็จแล้วตาช้างเสร็จแล้ว ทีนี้ขั้นตอนนี้สำคัญ ต่อไปเราจะเป็นการระบายสี อันนี้ คุณครูใช้สีไม้นะคะ ระบาย แต่ตอนนี้คุณครูจะมาระบายสีน้ำให้เด็กๆดู สีน้ำที่เด็กๆ เออใช้เมื่อคราวที่แล้วยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ ยังเหลืออยู่คุณครูก็จะระบายสีตามนี้แหละ อ่า คุณครูจะใช้จานสี เวลาเด็กๆจะระบายสีนะคะ จานกระดาษเราควรจะมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาวางรองไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เวลาเราระบายสีสีมันจะได้ไม่เลอะเทอะโต๊ะที่เราทำงานนะคะ อ่า เตรียมพู่กันไว้ เตรียมน้ำสะอาดไว้นะคะ อ่า ครูแดงจะใช้สีอันเก่าที่เราใช้เมื่อคราวที่แล้ว อ่า คุณครูจะใช้สีอะไรคะ สีชมพู คุณครูจะทำช้างแบบนี้นะ สีชมพู บีบลงไปเลยค่ะ อ่า บีบแล้วนะ เสร็จแล้ว ปิดฝา ยังเหลืออยู่นะคะ เรายังใช้ได้นะ แล้วคุณครูก็จะใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ อ่า ช่องของของเรามันมีเยอะนะคะ คุณครูจะใช้ อ่า เท่านี้ อ่า เด็กๆเห็นไหม นี่คุณครูใช้เท่านี้เอง ไม่เยอะมาก ไม่เยอะมาก เสร็จแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ สีของเราเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คุณครูจะใช้พู่กันอยู่ สองพู่กันนะคะ พู่กันใหญ่เก็บไว้ก่อน นะ ครูจะใช้สองพู่กันนะคะ เพราะว่าเราใช้สองสีนะคะ อ่ะ ดู คุณเมย์จะเติมน้ำก่อน แล้วเอาปลายพู่กันหรือไม่เด็กๆ ถ้ามีขันเล็กๆนะคะ เด็กๆเอาขันเล็กๆเติมน้ำได้นะคะ คุณแดงจะให้สีมันลื่นนิดนึง เพราะว่า สีน้ำเราต้องผสมน้ำ แต่ระวังว่าไม่ต้องเยอะเกินไปนะคะ ถ้าเยอะเกินไปมันจะทำให้สีของเราจางนะคะ มันจะไม่เข้ม สีมันจะไม่สวยนะคะ นิดหน่อย อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ซับพู่กันนิดนึง อ่า แล้วเราก็เก็บพู่กันอันที่เราใช้แล้วก่อน อันนี้นะคุณครูหมอแดงจะเริ่มจากสี สีอะไรคะ สีน้ำเงินก่อนดีกว่าไหม อ่า สีน้ำเงินมันเป็นสีเข้ม ฉะนั้นเราควรจะใช้สีที่มันไม่เข้มก่อน เราจะใช้สีชมพู เราจะใช้สีชมพู เราผสมน้ำก่อนนะคะ เด็กๆใช้พู่กันนะคะ เวลาใช้พู่กันเบาๆนะคะ ใช้เบาๆนะคะ อ่า ใช้เบาๆ ดูนะ จะระบายส่วนไหนก่อน พอ จะระบายส่วนไหนก่อนเนาะ ส่วนไหนคะ อ่ะ คุณครูจะระบายตรงนี้ก่อนละกัน สังเกตนะ คุณครูจะระบายตรงกลางของจมูกช้างไป เด็กๆค่อยๆไล่ตวัดพู่กันกลับไปกลับมา อืม สีน้ำนะคะ ถ้าเราผสมน้ำเยอะไปหรือว่ามันจะเข้มหรือมันจะไม่เข้มมันจะขึ้นอยู่กับ การตวัดมือ หรือว่าเนื้อของกระดาษของเราด้วย แล้วก็เนื้อสีที่เราใช้ด้วยนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากให้มันเข้ม เด็กๆก็ใช้อะไรคะ ไม่ต้องผสมน้ำ ใช้สีน้ำที่เขาผสมมาแล้ว ใช้ไปได้เลย อ่ะ เสร็จแล้วในส่วนของจมูก ทีนี้ครูก็จะทำ มันก็จะมีหน้าช้างใช่ไหมคะ หน้าของช้าง เวลาระบายสีตรงดวงตาเด็กๆอย่าให้มันโดนนะ อ่ะ ดู ครูหมูแดงจะวาดไปก่อน อ่า เราจะใช้กันแค่นี้ อืม เอาสีมากำหนดแนวไว้ก่อนนะคะ แนวที่เราจะใช้มันจะมีอยู่เท่านี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีเลยนะ อ่า ระบายสีไปเลยค่ะ จานกระดาษนะคะ มันก็จะหนาหน่อยนึง เด็กๆก็สามารถที่จะเล่นนานๆได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครคิดว่าระบายไปแล้วมันไม่สวย เด็กๆก็เอาไว้ ระบายไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาระบายซ้ำอีกทีนึง หรือถ้าเด็กๆคิดว่า ค่อยๆจุ่มไปนี่ น้ำมันยังสะอาดอยู่เด็กๆเอา พู่กันเด็กๆไปจุ่มน้ำ แล้วก็มาสามารถที่จะมาไล่สีได้นะคะ สีน้ำให้มันไปตามที่เราต้องการ ถ้าเด็กๆใช้สีน้ำมันก็จะออกมาอีกแบบนึง ถ้าเราใช้สีอะไรคะ สี สี สีไม้เราก็จะกำหนดทิศทางของมันได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากเล่นสีน้ำก็ได้ นี่คุณครูลองเล่นสีน้ำให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆค่อยๆระบายไป จนเสร็จสีชมพู แล้วค่อยมาต่อสี สีอะไรคะ สีฟ้าที่เราจะทำนะคะ เว้นแค่ดวงตาค่ะ ตรงคิ้วไม่ต้องเว้นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีดำตัดอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเราใช้สีน้ำช้างของเรามันก็จะเป็นเลอะเทอะนิดนึง ใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ เราก็จะบอกว่ามันคือศิลปะนะคะ คุณครูเห็นเด็กๆระบายสีน้ำที่ปลาแล้วสวยมากนะคะ คุณครูก็เลยอยากให้เด็กๆใช้สีน้ำ เรามีสีน้ำอยู่แล้ว เราก็ใช้ได้นะคะ กันเด็กๆก็จะได้ไม่เมื่อยมาก เวลาใช้สีน้ำเราไม่ต้องกดมาก อืม จะเสร็จ แล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว สีชมพูจะเสร็จแล้ว เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ คุณครูจะกระชับเวลานิดนึง เอา เอา อีกนิดนึง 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 อ่า เห็นไหม เสร็จแล้วตรงหน้าช้างเรา ถ้าเด็กๆเห็นว่าสีมันไม่สม่ำเสมอ ถ้าเด็กๆอยากให้มันสม่ำเสมอ เด็กๆใช้พู่กันจุ่มน้ำสะอาด พู่กันเดิมนะคะ ค่อยๆ อ่า เกลี่ยสีนะคะ เกลี่ยตรงไหนที่มันเข้มกว่าเพื่อนน่ะ ใช้พู่กันเกลี่ยได้ แต่ถ้าไม่เกลี่ยก็ไม่เป็นไร มันจะเป็นธรรมชาติของสีน้ำ มันก็จะสวยอีกแบบนึงนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วของสีชมพูนะคะ อ่ะ ยังสิ ยังปลาย ยังที่ปลายหูอีกหน่อยนึงใช่ไหมคะ อ่า ที่ปลายหูมันจะมีจานเล็กๆ เด็กๆค่อยๆตวัดตวัด ตวัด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 ออกไป เห็นไหมคะ ค่อยๆตวัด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 ออกไป อ่า ที่คุณครูเราจะระบายไว้หูเดียวก่อนดีไหมคะ อ่า เอาสองหูเลยเหรอ ระวังนะคะ ระวังเลอะมือตัวเองนะ เด็กๆเอามือมาแตะไว้ตรงที่ สีขาวก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆทาไป หรือเด็กๆจะระบายสี เวลาระบายอีกสีหนึ่งเราต้องระวังนะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วสีน้ำเลอะกัน ก็ไม่เป็นไร มันก็จะกลายขอบๆที่มันชนกัน มันก็จะเปลี่ยนสี เวลาสีมันผสมกัน มันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อ่า ล้างพู่กันนะคะ ถ้ายังไม่ล้างก็จุ่มไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปเราจะใช้พู่กันอีกอันนึง เพื่อที่จะมาระบายสี สีฟ้า สีฟ้ามันก็จะไวนิดนึง เพราะว่าไม่เยอะ พื้นที่ในการระบายสีมันจะน้อยลง อ่า เราเอาน้ำเติมไว้แล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องทำอะไรคะ คนสีให้มันเข้ากันกับน้ำก่อนนะคะ อ่ะ ส่วนแรก เรามาทำตาชั้นใน ชั้นหนึ่งของ ช้างก่อน อ่า เรามาทำตาชั้นหนึ่งของช้างก่อน เห็นไหม เห็นไหม ได้ไหม ได้ไหม อ่า ระวังนะคะ ขั้นตอนนี้ระวัง ระวัง ถ้ามันเลยออกไปแล้ว ตาช้างเราจะไม่สวยนะคะ เด็กๆต้องระวัง เห็นไหมคะ อ่า เข้มได้ค่ะ เข้มได้ ถ้าเด็กๆอยากให้สีมัน มันจางกว่านี้ คือหนึ่ง ใช้สีขาวผสมลงไปกับสีน้ำเงิน มันก็จะทำให้สีน้ำเงิน หรือสีนี้มันจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆได้นะคะ อ่ะ คุณครูจะ เอาหมุน ระบายให้ชนสีชมพูพอกลับไปกลับมา กลับไปกลับมา เนื้อสีมันอาจจะไม่เข้มมากนะคะ หนึ่งอยู่ที่การผสมสีของเรา สองอยู่ที่มือกับพู่กัน เวลาเราตวัดไปตวัดมา ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ช้างน้อยของเราใกล้จะเสร็จแล้ว การใช้สีน้ำมันจะมีข้อควรระวังคือหนึ่ง ถ้าสียังไม่แห้งมันจะเลอะเทอะใช่ไหมคะ แต่เด็กๆค่อยๆระบาย เด็กๆอย่ารีบนะ ค่อยๆระบาย จานกระดาษเรามันหนาอยู่ มันจะไม่เปื่อยง่ายๆนะคะ ระบายช้าๆได้ ระบายข้างนี้เสร็จข้างโน้นก็จะแห้งพอดีเลย นี่ เสร็จยัง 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 ข้างนี้เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วหนึ่งข้าง อุ้ยสวยจังเลย ตรงนี้แห้งแล้วแตะได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม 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 ค่อยๆทำนะคะเด็กๆ ค่อยๆทำ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มี มีจานหลายๆใบ ตัดไว้หลายๆอันก็ได้ค่ะ ไว้ให้ลูกเล่นสีน้ำ สีน้ำถ้าเราเล่นบ่อยๆ เราก็จะเกิดการชำนาญ ถ้านานๆทีเรามาเล่นทีนึง เด็กๆก็จะเกรง แต่ส่วนใหญ่เด็กๆจะชอบในการระบายสีน้ำนะคะ เวลาเด็กๆเล่นอยู่ที่บ้านระวังด้วยนะคะ ระวังเลอะเทอะเสื้อผ้า ถ้ามีผ้ากันเปื้อนก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่มีเด็กๆก็ต้องระวังอย่าให้มันเลอะเทอะ เสร็จแล้ว เหลือตรงไหนคะ เหลือตรงงวงช้าง นิดนึงงวงช้างค่อยๆตวัดค่ะ อ่า ค่อยๆตวัดออกมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเลอะหน้าช้างดำปีเลย เลอะหน้าช้างน้อยดำปีเลย อ่า เราจะไม่ให้มันเลอะเทอะนะ ว้าว อันนี้อาจจะนานนิดนึง เพราะคุณครูใช้สีน้ำนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆเห็นว่าเวลาเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างไร เด็กๆอดทนนะ เวลาดูคลิปคุณครูน่ะ ดูให้จบก่อนแล้วค่อยปฏิบัตินะคะ ถ้าจำขั้นตอนไหนไม่ได้ เด็กๆก็มาเปิดดูคลิปที่คุณครูสอนเด็กๆใหม่หนึ่งรอบ เข้าใจแล้วค่อยนำไปปฏิบัตินะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้เล่นอย่างสนุกนะคะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะ เมื่อช้างน้อยของเด็กๆเสร็จ เรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะได้ สแตมป์ดาวไว้ที่ชื่อของเด็กๆใน ใบเช็คงานของคุณครูนะคะ ให้เด็กๆ เด็กๆก็จะได้มีดาวเยอะแยะเลย อีกแค่สัปดาห์เดียวนะคะ เราก็จะมาเจอกันแล้วนะ เสร็จแล้ว สวยไหมคะ อ่า พู่กันยังไม่ล้างให้จุ่มน้ำไว้นะคะ อย่าให้ อย่าให้มันแห้ง เสร็จแล้วค่ะ แต่เหลืออะไรคะ อ่า ตรงตานะคะ เราจะใช้สีดำนะคะ สีดำ เด็กๆใช้สี สีอะไรคะ สีเมจิกก็สีไม้ได้เลย เพราะว่าสีน้ำกับสีไม้ไปด้วยกันได้นะคะ ดูนะ เราก็จะมาเติมในส่วนของคิ้วที่เราวาดไว้เมื่อตั้งแต่เริ่มต้น มันภาพมันก็จะชัดขึ้นมาเห็นไหมคะ เพราะว่าส่วนนี้แห้งแล้วนะคะ ถ้าสีน้ำยังไม่แห้งเด็กๆยังนะคะ ต้องรอนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องรอให้สีแห้งนะคะ แต่ของคุณครูมันแห้งแล้ว คุณครูก็เลยใช้ได้ เสร็จแล้วก็มาวาดดวงตา สีดำของเรานี่แหละค่ะ วาดดวงตาซ้ำเข้าไปอีกรอบนึง อ่า ไม่เป็นไรค่ะ สีน้ำที่มันหลุดออกมาจากรอยนี้ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้อย่างนั้นเลย วาดแค่รอบนอกก็พอค่ะ อ่า วาดแค่รอบนอกนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อย แล้วก็หยิบช้างของเรามา เคาะนิดนึง เด็กๆไม่ต้องเอามือไปปัดไปลูบนะคะ เคาะนิดนึง แล้วก็หยิบขึ้นมา สวยไหมคะ
สวย
สวยมาก แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำให้สวยแบบนี้แล้วส่งมาให้คุณครูดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย